ทำนายดวง 12 นักษัตรรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 สำหรับในคลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับปีวอก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นฤดูฝน การเดินทางสัญจรอาจจะยากลำบาก ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางกันไว้ด้วยนะครับ เดือนนี้ดวงชะตาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือผลร้ายในแง่ไหน และมีอะไรต้องระวังบ้างในเดือนนี้ เราไปดูคำพยากรณ์ในแต่ละเรื่องราวกันเลยครับ ดวงการเงินประจำเดือนนี้ ต้องบอกก่อนว่าดวงการเงินเป็นดวงที่โดดเด่นและดีมากทีเดียวครับ ดีในที่นี้ก็หมายถึงมันมีเกณฑ์จะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นครับ มาจากหลากหลายแหล่ง อย่างมาจากการกระทำของคุณเองในช่วงที่ผ่านมา อย่างการไปลงทุนไปทำงานเสริม รับงานพิเศษ เป็นเงินที่ได้จากการกระทำเป็นผลกำไร เป็นค่าตอบแทนต่างๆ ส่วนอีกแหล่งหนึ่งจะมาจากโชคที่อยู่ดีๆก็ได้เงิน หรืออย่างน้อยก็ลงทุนลงแรงน้อย แต่ได้เงินเยอะ ก็แล้วแต่ว่าดวงใครจะเจอรูปแบบไหนนะครับ แต่ด้านนี้ก็หวังได้มากทีเดียวในช่วงเดือนนี้ครับ เรื่องโชคลาภลาภลอย เสี่ยงโชค มันมีโอกาสเกิดขึ้น และคุณก็มีโอกาสได้เงินจากช่องทางนี้สูงทีเดียวครับ และข่าวดีที่จะบอกต่อจากนี้ ก็คือเงินทองที่จะเข้ามา มันมีโอกาสจะเข้ามาแบบ2เด้ง คือได้แล้วได้อีก ไม่ใช่แค่ได้ครั้งเดียวจบ แต่มันจะมีรอบ2เติมเข้ามาอีก จะเรียกว่ามีโชคแบบเบิ้ล2ก็ได้ครับ หรือว่าโชค2ต่อ อย่างคุณอาจจะได้เงินจากทางหนึ่ง และก็ยังได้รับทรัพย์อีกช่องทางหนึ่ง อะไรแบบนี้ครับ เดือนนี้มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น ก็เตรียมตัวรับเงิน รับทรัพย์กันได้เลยครับ มีโอกาสแน่นอน ส่วนเรื่องรายรับรายจ่าย ระยะนี้จะหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวดีขึ้น มีเงินเข้ามาอยู่ตลอด ถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะก็ตาม แต่ว่าไม่เป็นภาระหนัก ซึ่งรายได้ที่จะเข้ามาในเดือนนี้ มันจะมีแนวโน้มเยอะขึ้นครับ ได้มาจากหลายแหล่งอย่างที่บอก ช่วยให้หมุนเงินได้คล่องตัวดีขึ้น และก็ยังมีโอกาสได้หมุนเงินก้อนใหญ่ๆด้วยในบางขณะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าได้เงินแล้ว ก็ควรจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินให้ดีๆครับ แบ่งเก็บแบ่งใช้ แบ่งลงทุน สำรองไว้ยามฉุกเฉิน ไม่ว่าจะได้เงินมากหรือน้อย ก็ควรจะต้องวางแผนจัดสรรเงินให้ดีอยู่เสมอครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่ อะไรจำเป็นไม่จำเป็น ได้ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่ออนาคต ฐานะการเงิน จะได้มั่นคงไม่เดือดร้อนครับ เพราะต่อให้เศรษฐกิจจะย่ำแย่แค่ไหน ถ้าเรามีเงินเก็บอยู่บ้าง มันก็ไม่ลำบากมากนะครับ ก็แนะนำครับ เก็บก่อนใช้ทุกครั้ง เพื่ออนาคตทางการเงินจะได้มั่นคงขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าให้เรามาระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานที่อาจจะมีเหตุให้เกิดการปรับเปลี่ยนกระทันหัน แบบตัวเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวมาก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ที่มันมีผลต่อหน้าที่การงานธุรกิจการค้า โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบแบบแผน หรือว่าผิดกฎหมาย ถ้าใครกำลังทำอยู่ก็ให้หาจังหวะเลิกซะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนกัน เพราะระยะนี้ค่อนข้างเสี่ยงเอามากๆเสี่ยงจะถูกจับได้ความแตกไม่เป็นอย่างที่เคยเป็นมา อาจจะมีเหตุมาทำให้เรื่องมันใหญ่โตมันบานปลาย ซึ่งจะมากจะน้อยหรือว่าเรื่องจะเล็กจะใหญ่ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ แต่ระยะนี้มันจะมีผลกระทบกับดวงชะตาไม่มากก็น้อย จึงต้องระวังให้มากครับ ส่วนคนที่ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์ตามกฎระเบียบ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ปัญหาที่ว่ามันอาจจะไม่มีผลกระทบกับคุณเลย แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ก็ยังมีผลกับคุณในด้านอื่นแทนครับ อย่างเช่นว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานในบริษัท คุณอาจจะเป็นหนึ่งที่โดนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับหน้าที่ใหม่ๆเปลี่ยนลักษณะการทำงานไปจากเดิม อย่างบางคนทำงานนั่งโต๊ะตลอดเวลา วันๆแทบไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน แต่อยู่ดีๆหัวหน้ามอบหมายงานใหม่ให้มอบนโยบายใหม่ให้คุณต้องไปติดต่อผู้คนเยอะขึ้น เป็นงานที่ต้องเคลื่อนที่เดินทางบ่อยๆ ลักษณะหรือว่ารูปแบบงานเปลี่ยนไปจากเดิม หรือในทางกลับกันคุณเคยเป็นเซลล์วิ่งหาลูกค้าทั้งวัน ก็จะได้ปรับเปลี่ยนให้มานั่งอยู่ในออฟฟิศมากขึ้น โดยการติดต่อผ่านช่องทางอื่นๆแทน หรือว่าข่าวดีหน่อยคุณได้โปรโมทเลื่อนขั้นไปเป็นผู้บริหาร จึงไม่ต้องไปวิ่งหาลูกค้าเยอะอีก ก็เป็นลักษณะที่งานจะเกิดการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างกระทันหันรวดเร็ว คนที่ทำตามกฎเกณฑ์ก็ดูจะไม่ค่อยน่าห่วงอะไรครับเพราะเป็นไปในทางที่ดีมากกว่า แต่คนที่ทำไม่ถูกต้องผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบอันนี้น่าห่วงครับ ควรหาจังหวะกลับตัวโดยเร็วก่อนที่ความเดือดร้อนจะมาถึงตัวอย่างไม่ทันได้ตั้งรับมาก่อน ก็ฝากเตือนกันไว้ครับเพื่อดวงการงานเดือนนี้ ดวงมันเดินไม่ปกติ มันไม่นิ่งแถมยังมีเหตุให้น่าหวาดเสียวเกิดขึ้นอีกด้วย ก็พึงระวังให้มากในระยะนี้ครับ ก่อนจากกันผมมีเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงการเงินดีโชคลาภก็ดีเด่น แต่ดวงมันยังมีโอกาสเสียเงินก้อนได้บ่อยๆ หรือบางคนเงินรั่วไหลออกไปทางไหนบ้างก็ยังไม่รู้ นอกจากการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว มันยังมีวิธีเสริมดวงที่ช่วยในด้านความรู้สึกกำลังใจที่ได้ผลดีทีเดียวครับ ซึ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ ก็ลองสำรวจดูครับว่ากระเป๋าตังค์ใครขาดมีรูแบบนี้ไม่ดีครับเชื่อกันว่าเงินทองจะรั่วไหลอยู่ตลอดเวลาเก็บเงินไม่อยู่ พอมีเงินเข้ากระเป๋าเมื่อไหร่ จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปทันทีไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องนี้ ก็ควรเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ครับ ที่ขาดก็ให้ทิ้งไป อย่าไปเสียดายมัน หรือใครจะเก็บขึ้นหิ้งไว้ดูเป็นที่ระลึก ก็ไม่ผิดอะไรครับ แค่ห้ามเอาออกมาใช้ก็พอ เพราะกระเป๋าสตางค์ที่ไม่ขาด ไม่มีรู จะช่วยให้เก็บเงินเก็บทองได้ดีขึ้น เงินเข้ามาแล้วก็จะอยู่กับเรานานขึ้น ไม่ค่อยมีเรื่องใช้จ่ายอะไรมากเหมือนแต่ก่อน ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ต้องใส่ใจให้มากๆในทุกๆเรื่องครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ